สวัสดีครับ อยู่กับ Shadow of Tomb Raider part ที่ เจ็ดมั้ง ไปฮะลุยต่อ ไม่ได้จับมานานมากครับ ก็ลืมปุ่มหมดละ อู้ นี่อะไรเนี่ย โดดเหรอ ลงน้ำ น่าจะต้องดำนะ ดำน้ำ แต่ไม่รู้ว่าดำที่ไหนอ่ะ อืม โอเค ตายแน่ อืม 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 เออ โอ้ เกือบตาย เฮ้ย หายใจเร็วมาก อืม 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 เออ เกือบ เกือบตาย อืม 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 ไปทางนู้น เออ เผลอพูด อืม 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 โอ้ อ๋อ รวบผมเลยครับ ทันทีที่ขึ้นน้ำ อะไรกัน น่ากลัว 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 น่ากลัว
Jonah, I've come out in some sort of cavern. There are signs that people have been here.
โจนาเข้ามาข้างในแล้ว เจอสัญลักษณ์
Jonah?
อะไรไม่รู้ ฮะ โจนาหายครับ โจนาขาดการติดต่อไปแล้วครับ ต้องปีนสินะ ลืมไปแล้วเนี่ย วิธีปีน X เนาะ โอเค X คือกระโดด O น่าจะเป็น drop อืม ไปไหนต่อ โอเค นู่นเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี่คือใช้นี้แบบ ไม่แน่ใจครับ ไป ไปต่อ
Jonah,
โจนา
if you can hear me, I think I'm still on the path at the spider trial.
ฉันยังอยู่ในทางนะ
I'm gonna get to the top.
เขาวงกต แมงมุม ไป ปึ๊บ เฮ้ย ไปทางไหนนะ ทางนี้คืออะไรเอ่ย ลองดูครับ ทางหนึ่งคือทางไป อีกทางก็คือ ไปฟาร์มครับ ผมว่าทางนี้น่าจะฟาร์ม เอ้า หรือมันมาบรรจบกัน สงสัยจะมาบรรจบกัน เมื่อไหร่เดี๋ยวตรงนี้มีเห็ดฮะ ไปเก็บเห็ดก่อน ตืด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 เลย คนละเห็ดกันแล้ว ไป อืม แหลก โหลดอะไรอ่ะ อ่า อ๋อ โหลด โหลดเกมเสร็จครับ โหลดเกมเสร็จ เอ่อ ขว้าง ระหว่างที่กระโดด โอ้โห อ๋อ โอเค ไม่ไม่ไม่ อันนี้ขึ้น ต้อง ทำไงนะ เดี๋ยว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  โอเค กด L R สองครั้ง อึ๊บ ม้วนตัวก่อน โดดไปโดนหนามไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ เออ ขึ้นมาได้แล้วครับ ไปไปไป ผมกำลังคิดอยู่ว่า เอิ่ม จะเปลี่ยน combat ให้มันง่ายขึ้นนะ แล้วก็ combat ให้มันง่ายๆหน่อย แล้วก็ไปที่เหลืออันนี้ เพราะว่าเราจะได้ดำเนินเรื่องไปอย่างรวดเร็วฮะ ไม่งั้นตายตรง combat ตายตอนที่เจอพวกไอ้นั่นเพียบเลย ไป เขาวงกตแห่ง เอ่อ อีเกิลนะ
Incredible.
เหี่ยว เนี่ยไม่ได้เปิด gameplay นานนะอัปเดตเพียบเลย
Jonah, I'm at the next trial, the Eagle. It has something to do with the wind.
I'm still tracking west.
โจนา ฉันเจอทางต่อ แล้ว
Heading downward now.
อ้อ ติดต่อได้แล้ว
There's an underground river.
มีแม่น้ำอยู่ข้างใต้เหรอ ไปต่อครับ ทางไหนคือทางไปต่อ อืม นี่ โอเค นี่ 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 ปึ๊บ โอเค อุ้ย เจอแคมป์ไฟ โอเค
What's at the end of these trials?
โอเคฮะ ดู skill กันหน่อย ครับ
The hidden city, but what else?
ศูนย์ skill point อัพไปหมดแล้ว
I hope Jonah's all right.
อัพเกรดอะไรได้บ้างนะ ธนู ธนูอัปเกรดไม่ได้ครับ นี่อัปเกรดไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ไม่มีอะไรอัปเกรดได้เลย อืม ปืนพก เอ่อ โอ้ อัพได้สี่อันเลย นี่อัพอะไร อัพ damage อืม ยิงรัวขึ้น reload ammo อันนี้อัพไปก่อนนะ ammo อัพไปก่อนเดี๋ยวผมว่าได้ใช้ โอเค ตัวนี้อัพได้อีกเหรอ อืม เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอ่อ อันนี้เหรอ อืม damage อ่ะ เอาหน่อย ก็ดู melee ครับ อ๋อ แค่ได้ของมา อัพไม่ได้นะ เอ่อ ไรเฟิลเหรอ อ่ะ อันนี้อัพ ถ้างั้น อืม อัพ mag เพิ่มแล้วกัน ผมว่า หรือว่าไม่ไม่เก็บไว้ เก็บไว้ ไปไป ดี ไปครับ ไป กระโดดจะร่วงไหมฮึบ โอเค ไม่ร่วง น่าจะเป็น puzzle ไปไปสำรวจดูรอบๆก่อนนะ น่า น่าจะเป็นทางไปต่อ อืมฮึ นี่ไง ขุด ขุด ขุดเข้าไป ได้อะไร ได้ขยะเพียบเลย อือฮึ อืมฮึ เมื่อกี้มันมีอะไร เออ นี่ โอเค เก็บเพื่อ อืม ไหน ดูฮะ
The world around them began to crumble. The people decided to move.
Crumble ไม่แปลนะ
The
เกลียด ดูแมปหน่อย Zoom in โอเคเนี่ยทางไปต่อ ไปเข้า puzzle นะ ปึ๊บ แล้วก็น่าจะมาทางนี้เนาะ ไป ดีแล้วที่แวะ เดี๋ยวไป โอเค ฝั่งนู้น นี่ไง มีไม้ มีไม้ให้เก็บนะ ถ้างั้นมีไม้นี่ เอ่อ craft อะไรได้บ้างอะ เดี๋ยวนะ craft ยังไงวะ ลืมปุ่ม craft อ่ะ ขออนุญาต ขออนุญาต อืม โอเคครับ กด อาร์ หนึ่งครั้ง เนี่ยนะ แต่มันไม่ได้ใช้ไม้เนี่ยฮะ ไป ช่างมันครับ ไปดู puzzle กัน โอ้โห ตาย ตาย ตาย
Still standing after centuries of earthquakes and storms.
ยังคงทำงานอยู่ฮะ แม้จะผ่านไปเป็นร้อยปี ไปทางไหนเรา อืม นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวดู ฮึบ โอเค ไปต่อได้ โอเค ลง โอเค ไปขวา อืม ลง โอเค
Might be a ladder if it was the right way up.
น่าจะมีทางบันได อืม ไม่ใช่ ให้ลงมาทำไมวะตรงนี้ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วไง พัซเซิลเนี่ยอีกแล้ว อ๋อ นี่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  ตรงนี้ครับ นะ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ อืม กระโดดไปนู่นเหรอ โดดได้ไหม ลองดูไหม นี่เกาะ โอเค สีขาวๆ โอเค เฮ้ย วิ่งตรงๆ วิ่งตรงๆ โอเค ไป ฮึบ มันให้โดดอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ นี่ ไหลลง โอเค เอ่อ โอเค ห้อย โอเค ถึงด้านล่างนะ น่ากลัวจัง นี่คืออะไร อืม ฮึบ ฮึบ ปีนไปข้างนอก ขึ้น ขึ้น ไป ปีนไปข้างนอก อุ้ย มีโหลด บอกว่าโหลดศัตรูนะ เอ่ม อ่า น่าจะต้องวิ่งนะ สไลด์ไปทางนู้น โอเค โอเค ฮึบ โอเค ขึ้นใช่ไหม น่าจะขึ้น น่าจะขึ้น ไปต่อ เอ่อ แอล สอง กับ อาร์ สอง ยิงถูกอันไหนกับไหน อ๋อ อันนู้น อ่ะ โอเค ฮึบ โอ เคตรงนั้นหมุน
This looks promising.
อุ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ บันได โอเค เห็นบันไดแล้วครับ เห็นบันไดแล้ว นี่นะ ไปนะ ฮึบ โอ้โห เกือบ โอ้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 อ๋อ ไปซ้ายไปขวา แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเตรียมโดดขึ้น นะ ฮึบ โอเค โดดขึ้น เฮ้ย อ้อ ตาย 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 โอ้ โอเคฮะ เข้าใจละ ตาย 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 เขิน ไป เตรียมตัว ไป
Got to time this.
เข้าใจ puzzle แล้ว เฮ้ย เอ้า ไปเผลอกด X อีกทีหนึ่ง จริงๆต้องค่อยๆไต่ขึ้นนะ เดี๋ยวอีกทีอีกที ไปครับไป
Got to time this.
โอเค ขึ้น โอเค เดินหลบ โอเค หลบพ้นละ ก็เดี๋ยวตรงนี้ อ่ะโอเค ไอ้นี่มา ต้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้น อ้าวฮึบ โอ เค
Got it.
เข้ามาได้ละ จริงก็ไม่ได้ยากมาก แต่ว่าไม่รู้ครับ ไอ้นี่ปีนได้ โอ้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 เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ทันดู อ่ะ ไม่รู้ครับ มั่วครับ ตรงนู้น อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ทางที่เรามาเนี่ย ตอนแรก เดี๋ยวเดี๋ยว ผิดทางแล้ว อ๋อ นู่นหมุน ไอ้นั่นหมุนว่ะ อ๋อ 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 มันค่อยๆขึ้นใช่ไหม ไป ลองปีนดูครับ โอเค ทัน ไปทาง ขวา
Can't climb this one yet.
สุดยอด พลังแขน ปีนเหลือเกิน ไป ทางไหนต่อ
More sails.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืม โอเค นู่นเนาะ โดดข้ามไปเนาะ ปึ๊บ ไหนอีกครับ ไปได้แล้วป่ะ นี่ไง ปึ๊บ โอเค ขึ้น กระโดด โอเค โอเค เซฟแล้ว อันนี้ออกไม่ได้ โอเค ขึ้นต่อ โอเค เดี๋ยวระวังโดนปาดนะฮะ ลงก่อน ลงก่อน เอ่อ ต้องวิ่งไปตรงนู้นเนาะ ไป ฮึบ อุ้ย ลบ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  โอเค
That was close.
อ๋อ ออกมาได้แล้วครับ โอเค อืม เดี๋ยวนะ กลับมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอ๊ะ ไหนทางไปต่อล่ะ ข้างล่างนี่เหรอ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ถ้ากลับไปเริ่มใหม่นี่ตลกเลยนะ น่าจะใช่นะ ไม่เคยเห็น อืม โอเค น่าจะยิงอันนี้กับอันนู้นเนาะ เดาเอา เดี๋ยวลองนี้ ใช่หรือเปล่า อืม ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ เดี๋ยวลองยิงอันนี้กับอันนู้น อันนี้ไม่ใช่ โอเค อันนี้กับอันนู้น โอเค ระเบิด ระเบิดระเบ้อ เออ เอ้ย ตกใจ <laughs> ไม้บั๊กเหรอ เอิ่ม แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ อืม ไว้หลอกเฉยๆเหรอ ไม่ใช่ เนี่ยมี เอ่อ มีนี่อยู่ครับ ขึ้นว่าให้ยิงนะ เอิ่ม ไหนลองดู ลองขึ้นไปข้างบนดูครับ ยากจัง อืม ตรงนี้ไม่มีที่ให้ยิงนะ เอ๊ะ ไปทางไหนวะ ไม่ใช่ ผมลองกระโดดดู ไม่ใช่ มันไม่ใช่ทางไปต่อแล้วล่ะ หรือว่าดึงเฉยๆ ดึง อืม ปะโถเอ้ย อยู่แค่เนี้ย
This might work.
ไปฮะ กลับมาข้างในอีกแล้วเหรอ โอเค ตรงนี้ทางขึ้น
Damn, the lever is too worn to hold the door.
เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ นี่มันขึ้นมาข้างบนนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ๋อ โอเค เข้าใจละ ดึง แล้วก็ ตรงนี้ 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 ปึ๊บ
Too much tension from the winch.
อ๋อ ไม่ใช่
Need to hold the door open another way.
ตรงนู้น ตรง นู้น ตรงนู้น โอเค เอาใหม่ ปึ๊บ ดึง ปึ๊บ โอเค ไป ปึ๊บ โอเค
Yes, that'll hold.
โอเค มันดึงรั้งไว้แล้วครับ ต่อไปก็ไปไงต่อ อืม ตรงนี้ทางลง ไม่ใช่ ตรงนี้เราเพิ่งขึ้นมา ต้องขึ้นไปตรงไหนวะ อืม งง อ๋อ นี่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  ไอ้ตรงนี้หมุนนะ โอเค ได้อยู่
Good. The ladder should turn now.
โอเค มีทางมาแล้ว ไป เอ้ย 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 โอ้ย อุ้ย ถล่ม อ่า กดไม่ทัน กดแล้วนะเมื่อกี้ กดไม่ติดเฉย งง ไป เดี๋ยวกดสี่เหลี่ยมนะ อ้าว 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 อะไรวะ มันก็ปกติเนี่ยฮะ โอเค ไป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  เฮ้ย นั่นมาทำไงอะ โอเค หลบด้านซ้าย โอเค ตรงนี้มั้ง landing เรียบร้อย อืม มีถล่มด้วย เออ แต่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราต้องเกาะให้มันถล่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันถล่มแล้ว อ้าว งงงง เดี๋ยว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  อะไรวะ โอเค ผมว่าต้องเกาะให้ถล่มป่ะ เกาะหรือมันถล่มไปแล้วไม่รู้ อ๋อ มันน่าจะถล่มไปแล้วอะ โอเค ถ้าตรงนั้นลงไม่ได้ก็เดี๋ยวเราลองไปอีกสักรอบหนึ่ง อ๋อ นี่ไงทางลง โอ้ เอ๊ะลงมาแล้ว ถูกปะเนี่ย นี่มันทางแรกที่มานี่ เดี๋ยว ใช่ปะเนี่ย นี่มันทางแรกที่มานี่ครับ อ๋อ โอเค โอเค ปีนขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ใช่ป่าวะ โอเคโอเค เห็นแล้ว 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 อ้อ ตาย ไม่ตาย ดีนะ เลือด เลือดลด เอ่อ นั่นครับ แล้วก็ไป ไปเกาะด้านไหน เกาะด้านซ้ายใช่ไหม อ๋อ ไม่ทัน เดี๋ยวแม่มา อืม ป่ะ เดี๋ยวรอ นี่ผ่านปุ๊บกระโดดปุ๊บ ไม่ทัน แสดงว่าต้องขึ้นไปเลย อ๋อปวดหัว โอเค มุม ไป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  เอ้ย ไปไหนอะ ซ้ายขวา โอเค ตรงนี้เหมือนเราเคยขึ้นมาแล้วเลยเว้ย อ่ะ ตรงนี้ก็เมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ เอาละ เอาแล้วว่ะ งงใจพัซเซิล อืม นู่นเหรอ เฮ้ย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  ไม่ได้ตั้งใจ แต่มาแล้ว ไป ไม่รู้ใช่ไหมครับ สงสัยจะใช่วะ ใช่ก็บ้าแล้ว นี่ทางเข้า อ๋อ นี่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  ฮึบ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวงง งง งงเต็ก ตรงนั้นไม่ใช่อ่ะ อ่ะ ขึ้นก่อน นี่ทางเข้า อ่ะ โอเค นี่ไม่ใช่ นี่ทางเข้า อ่ะ ผมว่าอันนี้แหละ น่าจะต้องปีนตรงนี้มั้ง ไม่ใช่ ไปไหนต่อวะ งง งงใหญ่ งงใหญ่ อืม ไม่ใช่ตรงนี้ กระโดดกลับได้ไหม กระโดดกลับไปตายไหม ตาย โอ้ย ตาย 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 เดี๋ยวนะ ขอดูอีกที เอ่อ อ๋อ โอเค ผมเห็นละ มันให้ไปตรงแกนกลาง เห็นไหม ตรงกลางมีขาวๆอยู่ ไป ปึ๊บ โอ้โห อุ๊ย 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 โอเค ต้องรีบ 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 โอเค เข้าใจละ มองหลงอยู่ตั้งนาน ไปฮะ เขินนะ เขินคนดูนิดนึง ไป ก็เดี๋ยวรอ อ่า คนนั้นไปก่อน ไป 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 ปึ๊บ โอเค รอดแล้วหนึ่ง ไปต่อ ผมไม่มีไม้มาปัดตกแล้วนะ โอเค ไปไหนต่อ ตรงนู้น ขึ้นข้างบน ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงอ่ะ อ่า เห็นตรงนู้นไหม ตรงนู้นนะ เออ ตรงนั้นไม่รู้เป็นทางไปต่อหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ นี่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  โอ้โห คิดอะไรให้มันยาก เออ โอเค ออกไปข้างนอกใช่ไหม ยากเหมือนกันไหม puzzle นี้ ขนนก เก็บไข่ด้วยได้ไหม ไม่ได้
One more climb.
ปีนอีกแค่ครั้งเดียว โอเค กระโดดไปเกาะไอ้แดง เออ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  ไป โอเค ไปไหนต่อ เอ่อ ฝั่งนู้น นี่ปีนขึ้นอีก โอเค เอ่อ ตรงนั้น ต้องซ้ายแล้วล่ะ ซ้ายไม่ได้ แล้วก็ต้องขึ้น โอเค ถูก ต้อง ไป โอเค ชวนเวียนหัวเหลือเกิน ปึ๊บ โอเคฮะ ถึงยอดสักที
Hurakan, face to face in a temple built in your honor.
เจอกับเหยี่ยวแล้วครับ ไป โดดเข้าไปเลยคงไม่ได้นะ ต้องมาตรงนี้นะ โดดเข้าไปเลยนี่ อยากจะฆ่าตัวตาย ฮึบ อืม เกาะไปทัน โอเค ไป let's go โอเค ต้องรอให้มัน
Careful.
ต้องรอให้มันหมุนนะ ไปไปไป โอ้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  โอ้ พังไปไหนต่อ ข้างบน โอ้ ไปที่ไหนพังที่ลาล่าคอฟ วิ่ง โอ้เออโอเค ถึงแล้วครับผม โอ้โห ไปที่ไหนพังที่นั่น
Jonah, I'm past the Eagle Trial. I must be closing in on the hidden city.
ไปต่อ อืมที่นี้ที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัด เดี๋ยวผมเล่นต่อเลย ไปครับสวัสดีครับ